อยู่กับผมนะครับ Sword X ครับวันนี้อยู่เกมกินจุดนะครับนี่ครับเรากินจุดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ นี่กินแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไอ้ ยามาไอ้เหี้ย กูเล่นไม่เท่าไหร่มึงกินกูอีกแล้ว ไอ้ห่าเฮ้ย ไอ้ไอ้ เอาตัวรอดเอาตัวรอด เราต้องรีบกินจุดนะครับเพื่อให้ใหญ่เท่าเพื่อนเขา ต้องรีบกินนี่เพื่อให้ตัวโต ขึ้นนั่นเอง ตัวยิ่งโตก็ยิ่งเคลื่อนที่ช้านะ ช้าเหมือนเต่าช้ามาก อย่าไอ้เหี้ย ตายตลอดโอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู เออไปเลยไปไปไป โอ้ย ไอ้เหี้ย มาอีกแล้วไทยไทยไทยเราคนไทยเหมือนกัน เราก็คนไทยเหมือนกัน เออ ใจเย็นๆครับพี่ครับ โอ้ยเหี้ยจะตัวใหญ่เป็นในนักหนา เหี้ย ตายแล้วเดี๋ยวตายอีกครั้งกูจะไม่เล่นแล้วเนี่ย เฮ้ยต้องรีบกินต้องรีบกินเราต้องตัวใหญ่ขึ้น เราต้องตัวใหญ่ขึ้นให้ได้ โอ้กินยังไม่ทันหนำใจมากินกูอีกแล้ว กูไม่เล่นแล้ว ครับ สำหรับวันนี้ก็ จบแค่นี้ครับอารมณ์ไม่ดีแหละสวัสดีครับ